ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำคลิปของผมครับว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอาจจะใช้เวลาตรงนี้นิดนึงในการที่ผมพูด แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ว่าจริงๆแล้วเราควรใช้อะไรยังไงบ้างครับถ้า ใครไม่อยากดูตรงนี้ก็สามารถ กดข้ามไปได้เลยนะครับผมจะแบ่งประเภทของการอัดเสียงเนี่ยในตอนนี้นะที่ผมเจอจะใหญ่เลยคือ2ส่วน 1 ใช้ Audio Interface นะครับ2ก็คือใช้ iRig อย่างแรกเลยคือไอ้เจ้า Audio Interface มันจะเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ ในกรณีที่แบบว่าใครใช้เอฟเฟกต์ก้อนนะเนาะ ต่อเข้านี่ปุ๊บเอานี่ต่อเข้าโน้ตบุ๊ก อัดบันทึกอัดเสียงได้แล้วแต่ว่าณตอนนี้มันสะดวกสบายยิ่งกว่านั้นก็คือ เรามี multi effect แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไอ้กล่องนี้แล้วก็ได้เพราะว่าไอ้เจ้ากล่องนี้มันคือมันไปอยู่ในนี้แล้วก็คือในตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันมี audio interface อยู่แล้วนะครับก็อัดเสียงได้โดยตรงอันนี้คือข้อดีของ multi effect นะถามว่าข้อดีของแบบแรกเนี่ยในการที่เราใช้ audio interface มันมีอะไรบ้างนะครับผมจะบอกว่า1คือแน่นอนเสียงคือเสียงมันดีอะเสียงมันชัด มันออกเป็นสเตอริโอเป็นอะไรก็ได้อยู่ที่เราจะปรับใช่ไหมล่ะมันเพราะว่ามันมาจาก multi effect 2คือเวลาที่มันผ่านคอมไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถ edit แก้ไข track แต่ละ track ได้อย่างเช่น มันจะมี track 2 track ใช่ไหมสมมติ1คือ เพลงต้นฉบับที่เราจะ cover 2ก็คือเสียงกีตาร์เราสามารถเพิ่มความดังเบาของแต่ละ track ได้สมมติแบบเสียงกีตาร์มันดังไปเราก็เบาลง อันนี้คือข้อดีของมันนะครับอย่างที่3เลยเรื่องภาพเนี่ยในถ้าสมมติมันขึ้นต้นด้วย PC หรือคอมพิวเตอร์อ่ะมันต้องใช้โปรแกรมเหรอใช่ป่ะลูกเล่นในการทำอ่ะมันก็จะเยอะแน่นอนว่าความละเอียดต่างๆหรือว่าในการ grading สีเกลี่ยสีอย่างเงี้ยภาพมันจะทำได้ดีกว่าโทรศัพท์มันจะมีข้อจำกัดบางอย่างครับแต่ว่าข้อเสียของแบบแรกมีไหมมีหนึ่งก็คือเราก็ค่อนข้างที่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรเยอะ ที่สำคัญคือ ค่าใช้จ่ายในการทำมันค่อนข้างที่จะสูงนิดหน่อยนะครับอาจจะเจ็บตัวนิดหน่อยเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้กล้องใช้โน้ตบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยด้วยเพราะถ้ามีกล้องก็ต้องมีขาตั้งกล้องถูกไหมก็ต้องมีนู่นมีนี่ก็เข้ามา เขาก็ประมาณนี้แบบที่2ก็คือการใช้ iRig iRig เนี่ยเป็นอะไรที่ ข้อดีของมันเลยนะข้อดีของมันเลยที่ผมเจอนะคือมันง่ายมากมันง่ายก็อย่างนี้ แล้วก็สะดวกมาก ต่อ เข้าโทรศัพท์อย่างเดียว โดยใช้เพลงจากโทรศัพท์ในการเปิดแล้วก็ใช้โทรศัพท์นี่เนี่ยเป็นตัวอัดแต่ว่าข้อเสียมันคืออะไรหนึ่งคือเราไม่สามารถแก้ไข track ได้หมายความว่า เสียงกีตาร์กับเสียงเพลงต้นฉบับ มันรวมกันอะมันรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะถ้าหมายความว่าถ้าคุณจะแก้คือคุณต้องแก้ทั้งหมดคือคุณไม่สามารถ edit อะไรได้แล้วถูกไหม คุณต้อง balance จากตัว multi effect เอาซึ่งถือว่ามันก็ มันก็โอเค แต่ว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่สำหรับความคิดผมนะครับ แล้วก็ที่สองคือ ผมคิดว่าถ้ายอมรับกันตรงๆเลยนะครับ โทรศัพท์ยังไงก็ไม่สามารถจะสู้กล้องได้ในเรื่องของ การถ่ายภาพที่มันจะชัด ถ้าคุณจะเอาระดับแบบว่าอยากให้มันแบบมันมีคุณภาพจริงนะครับ ก็คือมันจะไม่สามารถสู้กล้อง ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ในการทำแบบของผมนะ คือผมไม่ได้ใช้ iRig ผมจะใช้ Audio Interface จากตัว Multi Effect ของผมในการต่อเข้า แล้วก็บันทึกผ่านคอม อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีหนึ่งก็คือ อย่างแรกเลยคุณต้องมีโน้ตบุ๊กหรือไม่ก็ PC นะครับ ที่มันมีโปรแกรมในการ edit ตัดต่อ ก็โปรแกรมบันทึกเสียง แล้วก็อย่างที่สองคุณต้องมีMulti Effect เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ ตามงบอะไรกันไป แล้วก็อย่างที่สามคุณต้องมีกล้อง คุณต้องมีกล้อง อันนี้หลักๆเลยสามอันเลย โน้ตบุ๊ก multi แล้วก็กล้อง เอาอย่างแรกก่อนเลยโน้ตบุ๊ก ผมจะแนะนำให้มันแบบว่ามันทันสมัยหน่อยนึงอะถ้าอย่างต่ำสุดมันก็ต้องประมาณสัก Core i5 อะไรประมาณนั้นอะ มันกำลังจะดี ถ้าเป็น MacBook นี่คือดีมากแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อเอาแค่นี้ไปก่อน ส่วน Multi Effect ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าสมมตินะ คุณอยากจะเดินทางสายดนตรีที่จริงจังแล้วแบบคุณแบบว่าแน่วแน่มากแล้วว่า เราอยากจะทำคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วก็ อยากจะยึด ไอ้ดนตรีเนี่ยเป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นงานหลักในการหารายได้เนี่ย ถ้าสมมติถ้าเป็นตัวผมนะ ผมแนะนำว่าให้คุณซื้อ multi effect ที่ค่อนข้างที่จะ จบไปเลยสูงสูงไปเลย คุณลงทุนนิดนึง อาจจะเป็นมือสองก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มือสองมันก็ถูกแต่ว่าประมาณสัก3-4 30,000ประมาณนั้นน่ะ คือแล้วมันจะจบคุณบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ผมไม่มีเงินนี่อะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ ตัวขนาดนั้นก็ได้ตัวที่มันแบบถูกๆก็ได้ อย่างเช่น ราคาที่มันล่างๆก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นประมาณหมื่นสองหมื่นมันก็ได้ นั่นมันก็ถูกของคุณครับ ในความคิดคุณถ้าเรามีความสุข กับแค่นั้นอ่ะ มันก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นผมอ่ะ ผมคิดว่าหนึ่งคือถ้าคุณซื้ออย่างนั้นนะในอนาคตคุณก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมถ้าคุณมีรายได้อะ คุณก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยคือตลอดเวลาที่คุณเปลี่ยนอ่ะ สินค้าที่คุณซื้อมามันจะค่อยๆลดลงอย่างเช่นคุณซื้อมาประมาณ19,000เงี้ยคุณขายออกมันจะลดลงลดลงลดลงคือมันก็จะมีแต่ขาดทุนขาดทุนขาดทุนถูกไหมสมมติถ้าคุณไปซื้อมือสองในราคามาสัก2-3 หมื่นเงี้ย ไอ้30,000เนี้ยคุณสามารถอยู่กับมันได้เป็น5-6 ปีเลยนะ แล้วก็ไอ้ตัวเอฟเฟกใหม่ๆเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะมีการอัพเฟิร์มแวร์ขึ้นเรื่อยๆถูกปะล่ะมันก็เหมือนโทรศัพท์อะครับ คืออย่างถ้าสมมติก็เป็นถ้าเป็นสมมติ iPhone ถูกไหม ตอนนี้ถ้าคุณไปซื้อ iPhone 4 มาเล่นเนี่ยคุณจะรู้สึกไง คุณก็โอเคใช่ไหมที่มันเป็น iPhone แต่ว่า iOS มันอัพไม่ได้แล้วอ่ะ วันหนึ่งเราก็ต้องขายคือทำไม คุณไม่ซื้อสัก iPhone 11 หรือว่า iPhone 12 แล้วก็อัพเฟิร์มแวร์ยาวๆ 3-4 ปีอย่างเงี้ยมันผมว่ามันคุ้มกว่าวะ แล้วก็ สิ่งที่คุณจะได้จาก multi effect แพงๆคือ 1 เสียงคุณดีกว่า อันนี้ผมยอมรับเลยว่าเสียงดีกว่า IR หรือ Impulse Response เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่า เทคโนโลยีในการเล่นหรือว่าการสั่งงานในการทำในการเล่นสดค่อนข้างที่จะดีกว่า เจ้าตัว Multi Effect ที่ถูกๆนะครับ แน่นอนถ้ามีการอัพเฟิร์มแวร์ขึ้นปุ๊บ คุณก็จะได้ Modeling Amp หรือว่าการจำลอง Modeling ของ Effect ที่ มีใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Multi Effect แน่นอนว่า Audio Interface ที่บันทึกผ่านเข้าไปก็จะดีกว่า Multi Effect ในถูกๆ แต่คุณไม่ต้องซื้อปวดปุ๊บปั๊บเลยก็ได้มือสองอะไรก็มีนะครับ มือสองในราคาเท่ากับมือหนึ่งก็มีอย่างเจ้า Helix ตัวเนี้ย มือสองก็อยู่ประมาณสัก25,000ถูกไหมเอาถ้าผมเปรียบง่ายๆถ้าสมมติLine 6 HD 500X ใช่ป่ะ มันอยู่ประมาณเท่าไหร่19,000 19,900อะไรหรือพวกตระกูล Boss ก็ประมาณ Boss GT 100ประมาณเท่าไหร่อะ หมื่นประมาณหมื่นกลางๆอ่ะเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่ก็จะได้ตัวนี้นะแกอดใจนิดนึงมันอาจจะเป็นมือสองไงแต่ว่า เราก็ต้องดูสภาพดูอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแต่สำหรับผมถ้าเป็นผมผมก็จะซื้อพวก multi ที่มันแบบรุ่นใหม่ๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจในการเล่น อ่ะจบไปแล้วในเรื่อง multi กับคอมสามก็คือกล้อง ครับ คือหลักการทำ YouTube อะ สำหรับความคิดผมนะ มันจะมีอยู่สองอย่างที่มันแบบสำคัญมากคือหนึ่งภาพคุณต้องดี สองคือเสียงคุณต้องชัดแต่ถามว่าไอ้สองอย่างเนี้ยอะไรสำคัญสุดคือเสียงอะ เสียงคุณต้องดีต่อให้ภาพคุณระดับ 8K แต่เสียงคุณห่วยแตกมากเลยเขาไม่เอาเห็นปะผมมันก็จะย้อนกลับไปที่คุณต้องใช้ ไม่ใช่เด็ก ผมต้องใช้ multi effect ที่มันดีที่สุดในการทำคลิปของผม เห็นปะแล้วก็ค่อยๆไปภาพ ซึ่ง ถามว่าใช้โทรศัพท์ได้ไหม ได้แต่สำหรับผมที่ผมแนะนำมานะครับที่ผมใช้ Samsung Note 20 Ultra ภาพมันก็สวยแต่ว่ามันสู้กล้องจริงๆไม่ได้ผมเคยคิดว่ายังไงโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันน่าจะเทียบเท่ากับกล้องได้แต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมไล่ถามพวกยูทูบเบอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของช่องของพี่จักร แล้วก็ของใครนะ พี่คนหนึ่งอ่ะที่เขา รีวิวกีตาร์ที่แบบว่าโมกีตาร์ที่มันราคาที่มันถูกๆอ่ะผมคิดว่ายังไงอ่ะโทรศัพท์ก็จะมีข้อจำกัดมากกว่ากล้องจริงๆอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าด้วยความมันเป็นโทรศัพท์อ่ะรูเซนเซอร์มันไม่ได้ใหญ่เท่ากล้องอ่ะคุณต้องคิดว่าYouTube มันก็เหมือนการแข่งอ่ะสำหรับตัวผมนะอย่างเช่นแบบ ถ้าภาพคุณสวยอ่ะใครๆก็อยากจะเข้าไปดูถูกปะล่ะเพราะภาพมันสวยยิ่งภาพสวยยิ่งเสียงดีคนก็ยิ่งชอบถูกไหม อันนี้คือแบบองค์ประกอบแต่ว่าหัวใจมันคือคอนเทนต์นั่นแหละประมาณนี้ ที่ผมอยากจะแนะนำอ่ะ คือ อุปกรณ์ทั้งหมดอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่งก็ได้เอาสักมือสองในราคาที่มัน ที่แบบ ที่เราไหวอ่ะ แต่ถ้าเราแบบว่า มุ่งมั่นจริงๆว่าอยากจะเป็นสายเนี้ยก็ลงทุนกับมันนิดนึงแล้วผมเชื่อว่าไอ้อุปกรณ์อย่างเช่นดนตรีเลยอะไรเงี้ยหรือว่ากล้องอะไรเงี้ยมันสามารถ คืนทุนให้คุณได้อย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณศรัทธามันแล้วก็เดินไปต่อ แบบถ้าคุณรักมันจริงๆอ่ะมันคืนทุนให้คุณได้ แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น ก็ที่ผมใช้นะครับก็จะมี หลักๆแล้วก็จะมีเจ้าโน้ตบุ๊กแล้วก็เจ้า Helix LT นะครับแล้วก็เจ้ากีตาร์ผมก็เจ้า Ibanez AC นะครับ Indo ครับก็จะใช้สายเนี่ย สาย USB อ่ะจากโรงงานมาเลยเนาะก็เสียบไปจากตัวนี้เข้ามาที่USB ของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ กีตาร์ก็ต่อเข้าเจ้าตัว multi เลยนะครับแล้วก็ข้อเสียของ multi ผมคือมันไม่มีช่อง aux in เว้ย แต่ว่าตัวใหญ่อะแม่งมีตัวของผมแม่งไม่มีผมก็เลยต้องวิธีแก้ไขก็คือใช้เจ้าสาย USB นี่เนี่ย ส่งเสียงจากแทนที่มันจะไปออก speaker ของโน้ตบุ๊กใช่ป่ะ ผมก็เลือกให้มันมาออกที่ช่อง phone ช่อง out speaker ของเจ้า Helix LT นะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่อง aux in ไปโอเค มาดูในส่วนของการลง driver นะครับในที่นี้ผมใช้ Helix LT นะครับก็ต้องไปโหลด driver ที่เว็บไซต์ของ Line 6 นะครับทำการ ดาวน์โหลดนะครับที่ดาวน์โหลด ครับในส่วนของ Line 6 ก็จะ ถามว่าคุณใช้อะไรนะครับซอฟต์แวร์คุณที่คุณจะโหลดคืออะไร ที่ผมต้องการโหลดคืออ้าวเนาะ คือ เนี่ย driver นะครับสำหรับ Windows 10ไป ครับแล้วมันก็จะให้มีดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วกดดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับโปรแกรมที่ผมใช้ในการอัดเสียงแล้วก็แก้ไขเสียงต่างๆนะครับนั่นก็คือโปรแกรม FL Studio ขั้นแรกเลยเนี่ย เราต้องทำให้โปรแกรมเนี้ยหา driver ของเจ้า Helix ให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันบันทึกเสียงได้โดยผ่าน Helix คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับโปรแกรมเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมนี้ก็ได้ คุณอาจจะใช้พวก Cubase Studio One หรือว่าอย่างอื่นก็ได้ Bitwig อะไรก็ได้ Sony อะไร Logic อะไรก็ได้แล้วแต่เลย แต่ว่า ทางนี้ทางนั้นอ่ะ มันก็ต้องหา driver ของตัวที่เราลงก่อน แต่ว่าใน YouTube ก็จะมีสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆอยู่แล้ว คุณก็แค่ พิมพ์ไปว่าสมมติคุณใช้ Cubase ใช่ไหม คุณก็เขียนไปว่า Cubase Recording Guitar เงี้ยมันเดี๋ยวมันก็จะสอนนะครับก็ประมาณนี้ขั้นแรกโปรแกรมของผมก็คือผมก็ต้องไปที่ Option ก่อนนะครับ พอเรากดไปที่ Option ปุ๊บเราก็จะเห็นคำว่า Audio Setting ใช่ไหมเรากดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นตรงคำว่า driver เห็นไหมฮะ ก็คลิกชื่อให้มันเป็นชื่อของ Helix กดแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมา recording กันนะครับ ก็ต้องเปิดที่ Mixer นะครับของ FL Studio เพื่อจะทำการ input เสียงเข้าไปใน Mixer นะครับ เราจะได้กด recording ได้นะครับเราก็กดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลือกเป็นinput 1 กับ 2 นะครับ เห็นไหมฮะ เส้น master ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเส้นกราฟของเสียงวิ่งขึ้นวิ่งลงใช่ไหมก็แสดงว่า เสียงณตอนนี้ ได้เข้ามาที่เจ้าโปรแกรม FL Studio แล้วนะครับ เราก็จะไปลอง record กัน ผมก็จะลองกด record เห็นไหมฮะ ผมจะกด record ไปแล้วก็ เสียงก็จะวิ่งขึ้นตามที่เสียงกีตาร์นะครับ โอเค เท่านี้ก็ ครบครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการ export ไฟล์ออกไปนะครับ ผมจะ export ไปเป็น MP3 นะครับ เพราะว่าผมจะชอบกับไฟล์นี้ แต่บางคนอาจจะเป็นไฟล์ WAV หรือไฟล์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราต่อไปก็ไปดูขั้นตอนการ ตัดต่อกัน โปรแกรมที่ผมใช้ในการตัดต่อครับ นั่นก็คือโปรแกรมเจ้า DaVinci Resolve นะครับ ก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ที่สามารถโหลดได้ฟรีๆนะครับ ก็มีการโหลดจาก YouTube บ้างอะไรเขาก็มีสอนอยู่นะครับ ก็ผมจะมาบอกแค่คร่าวๆแล้วกันเนาะ อย่างแรกคือเมื่อเรามาถึงตอนเนี้ย เราต้องมีไฟล์ประมาณ 3 อย่างแหละ นั่นก็คือไฟล์ของไฟล์วิดีโอ ก็คือไฟล์ภาพของเรานะครับ แล้วก็ไฟล์เสียงจากกีตาร์ที่ผ่านโปรแกรมอัด แล้วก็ไฟล์ต้นฉบับ นะครับ สมมติ ผมมี 3 ไฟล์แล้วเสร็จแล้ว ผมก็จะ import ไอ้ไฟล์พวกนี้ เข้ามาในโปรแกรมนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วิดีโอ กับเสียงกีตาร์ เข้ามาปึ๊ด ต่อไปก็เป็นไฟล์เสียงต้นฉบับนะครับ ก็คือเพลงนั่นแหละที่เราจะ cover ลงอ่ะโอเค สมมติเราได้3อย่างนี้แหละ ต่อไปก็คือ จะเริ่มสู่กระบวนการตัดต่อนะครับ แล้วก็ลากมา เราจะเห็นว่า ไอ้ไฟล์วิดีโอเนี่ย มันมีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งเสียงใช่ไหมไอ้เสียงเนี่ยคือเสียงที่มันมาจากกล้องเรา มันจะเป็นแบบมันจะไม่มีเสียงอะไรเลย จะมีแค่เสียงว่าเปล่าเสียงแบบเสียงบรรยากาศรอบตัวเราเสียงนกเสียงมอไซค์เสียงปิ๊กเงี้ย เราจะไม่เอาเสียงนี้เราก็จะเบาเสียงนี้ลงเห็นไหม แต่เราจะใช้เสียง จาก ที่เราบันทึกมา ซ้อนกันให้มันตรงกับภาพนะ จากนั้นสุดท้ายสุดเราก็จะเอาเสียงเพลงเนี่ย มาวางไว้นะครับ แต่ว่า มันจะยุ่งยากตรงนี้ตรงที่เราต้องทำให้เสียงกับภาพอะไรมันตรงกัน แต่ข้อดีของมันก็คือสมมติ ผมเนี่ย รู้สึกว่าเสียงช่วงเนี้ย เห็นไหม ผมอยากให้มันดังขึ้นกว่านี้ วิธีการทำยังไงนะครับ ผมจะคัดช่วงนี้นะครับ คัดช่วงนี้จนถึงช่วงนี้ จากนั้น ผมจะเร่งเสียงมันขึ้นเห็นไหม เห็นไหมอันนี้คือข้อดีของมัน เห็นป่ะเสียงตรงนี้ ของเพลง เบาไป เอาลง หรือเอาขึ้น หรือทั้งเพลงเบาไปเอาขึ้นก็ได้เอาลง ก็ได้เห็นไหม มันจะอิสระแล้วมันจะ edit เสียงได้ นี่มันข้อดีตรงนี้แถมมันจะมีการเกลี่ยสีด้วยนะครับ เห็นป่ะ นี่คือการเกลี่ยสีก็คือเราก็ไปดูในพวก YouTube ได้นะครับเขาจะมีการสอน grading สีเยอะแยะมากนะครับ ถ้าสมมุติเราทำอะไรเสร็จแล้วเกลี่ยสีเสร็จ edit track เสร็จนะครับแล้วก็ จะ deliver มันออกก็คือเราจะ export มันออกเป็นไฟล์เองก็คือไอ้ตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่เห็นไหม เราจะสามารถ custom ความละเอียดเองก็ได้หรือว่าเนี่ยมันจะมีของ YouTube ให้เลย คุณก็เปลี่ยนชื่อซะเพลงอะไรคุณก็พิมพ์ไป และที่สำคัญมันความละเอียดมันเลือกได้ด้วยเห็นปะ นี่เนี่ยที่ผมชอบตรงนี้คือแม่งฟรีแล้วแม่งก็ดีด้วยโอเคสมมุติว่าเลือกเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เตรียมตัว render ออกแล้วแค่กด add มันก็จะมาตรงนี้แล้วก็ start render พอ render เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์ที่เราต้องการจากนั้นเราก็จะ เอาไปลง YouTube แล้วก็ จบ แล้วก็นี่คือขั้นตอนที่ผมทำคลิป1คลิปขอบคุณครับ